สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับ ทุกท่านจากร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวลูกค้านะครับหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ มาจากเมืองเลยนะครับ ซึ่งนำรถคู่ใจเป็น โตโยต้า Yaris นะครับ มาใช้บริการที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งของเรานะครับ ด้วยล้อตัวนี้นะครับเรียนเชิญนะครับ เป็นล้อ หนุ่มเม้งชลบุรีนะครับ หรือว่า เอ็น ไฟว์ นะครับ N5-RS นะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ ล้อกว้าง เจ็ด อ๊อฟ สามสิบห้า ขอบ สิบห้า สีดำขอบเงานะครับ งานมาตรฐานเลยหนุ่มเม้งชลบุรี N5-RS นะครับ ลูกค้าประกบกับยาง Landsail นะครับ อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ สเปคยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยางไทยที่สวยอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นที่นิยมมาก กำลังมาแรงตัวนี้นะครับ Landsail นะครับ ก็ เหมาะสมเลยกับตัวรถ ตัวนี้นะครับ สีขาวตัดด้วยล้อดำ นะครับ ก็อย่างไรแล้วขอบคุณ ลูกค้าที่มาจากเมืองเลยนะครับ ซึ่งมาทำงานอยู่ในกทมนะครับ ก็มาใช้บริการบอกว่าเห็นจาก YouTube ของร้านเติร์กแม็กซิ่งเรานะครับ อย่างไรก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพจของร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินเราด้วย แล้วก็เดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ๋อลืมไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจบในราคาเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท นะครับ ก็พร้อม ของแถมนะครับ ปลอกกันสั่นน็อตแต่ง แล้วก็แบมโบ้ครอบเบรกนะครับ เราให้ให้ลูกค้าเต็มที่เลยแถมให้เต็มที่เลย แล้วก็บริการถอดล้อใส่ล้อถ่วงล้อฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ตะพ่นดุมล้อให้ด้วยนะครับ จากร้านเติร์กเรา ขอบคุณครับ จับได้ไหมครับ คันนู้นก็ได้